ต้องลงขอนแก่น ลงอุดร
ลงอุดรค่ะแต่จะไปขึ้นรถที่ขอนแก่นเพราะเดี๋ยวจะไป test ต่อค่ะ test ที่ขอนแก่น
จะที่ขอนแก่นต่อ
test ที่ขอนแก่น
ครับผมครับห้องไหนครับ
ผู้บังคับการพลตำรวจตรีสมนึกนะคะและท่านท่านนายอำเภอ ชัยณรงค์ ค่ะท่านผู้กำกับอลงกรณ์นะคะ ซึ่งวันนี้เรียนก็ได้ ประชุม บูรณาการร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุขซึ่ง ท่านผู้อำนวยการดร.ชนะนะคะท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ เฉพาะกิจนะคะในเรื่องของ ทางโรงเรียนทั้งประเทศนะคะของกระทรวงสาธารณสุขเป็นตัวแทนกระทรวงสาธารณสุขมาวันนี้ เราก็คุยกันหลายหลายประเด็นจริงๆแล้ว เรื่องอย่างนี้นะคะมันมีมัน ตลอดเวลาทั้งประเทศนะไม่ใช่ เมื่อคืนก็คุยกันนะในส่วนนั้นทีนี้ <coughs> ในตรงในเรื่องตรงนี้ เมื่อ เด็กนะน้องแม่ของเด็กเนี่ยเขา เขาแจ้งมานะคะท่านทันทีก็ประสานกับท่านผู้กำกับ นะคะอลงกรณ์ท่านก็ประสานรายงานท่านผู้การทันทีท่านก็บอกแต่ตอนเนี้ยที่เขาลงไปเนี่ยเขาไปลาออกหมดเลย ที่สมุทรปราการนะ เพื่อจะมาอยู่กับลูกหมดเลยนะแล้วก็ <coughs> เขาก็ ในในส่วนเนี้ยคุณแม่เขาก็ ทำตามขั้นตอนนะฮะเพราะว่าปกติเขา จะเลี้ยงก็จะเล่าดีไหมหรือจะให้แม่เขาเล่าดีเนี่ย
ห้องน้ำห้องห้องน้ำคุณครู ที่เราใช้เฉพาะ
ที่อยู่มาแล้วไปดูบ้าน ว่าเขามีมีญาติไหม